รักแต่อ้ายขอรับความจริง หญิงใจเดียว อ๋อ หญิง รักแต่อ้ายขอรับความจริง หญิงใจเดียวเบิ่งแลคือน้อง รักแต่อ้ายขอรับความจริง หญิงใจเดียวเบิ่งแลคือน้อง สองใจนั้น
อันมักอื้ออื้ออื้อม่วนใส่ว่าหั่นนะ ก็หม่องสิลงหั่นม่วนคัก เดี๋ยวพ่อไปฟังนอกก่อน บ่ได้ยิน
ว้าย อย่าไปเดียว
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาไปฟังที่ตู้ลำโพง
รักแต่อ้ายขอรับความจริง สองใจนั้น สองใจนั้น หญิง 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 หญิงใจเดียวเบิ่งแลคือน้อง สองใจนั้น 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 มันคือตัวพี่ ถึงตรมนางทนเอาไว้ ถึงตรมนางทนเอาไว้ รักไผนางก็บ่ว่าผู้ชายแต่เจ้าใจมันแก่นไม้ รักแต่อ้ายขอรับความจริง หญิงใจเดียวเบิ่งแลคือน้อง สองใจนั้นมันคือตัวพี่ นางขอร้องพี่หยุดไว้แค่เขา คนอกตรมแสนเศร้า อดทนมาด้วยสัตย์ซื่อ น้ำตาไหลในบอนสู่มือ เต็มห้องเหลือที่นอนแก้มอ่อนๆ อกหักรักพี่ ทนเพ เต็มห้อง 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 เฮ้ย เต็มห้อง เอา มันคือตัวพี่ นางขอร้องพี่หยุดไว้แค่เขา คนอกตรมแสนเศร้า อดทนมาด้วยสัตย์ซื่อ น้ำตาไหลในบอนสู่มือ เต็มห้องเลยที่นอนแก้มอ่อนๆ อกหักรักพี่ ทนมาเป็นปี พอหลงเจ้า มา พ่อแดงมา
มันมีคาถาพ่อตัวยังเอามาแล้วมันเนาะ
ขอบคุณค่ะ ปล่อย ปล่อย พี่จ๊ะ อย่าปล่อย พี่จ๊ะ รวมฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักหรือชังก็จะคอย พี่จ๊ะ อย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม <laughs> ปล่อย ปล่อย พี่จ๊ะ อย่าปล่อยบอก พี่จ๊ะ อย่าปล่อย อย่าปล่อย รวมฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักหรือชังก็จะคอย พี่จ๊ะ อย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม ถึงตอมนั่ง